สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกๆคน ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรับ เอ่อผมผลิตเจ้า Hawk เสร็จแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวจะเข้ามา รับหุ่น Hawk กันครับ และเดี๋ยวจะลอง เอาไปลงเล่น ครั้งแรกเลเวลหนึ่งดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ครบไหมครบไหมครบหนึ่งหมื่น อ่าครบหนึ่งหมื่น ชิ้นส่วนก็แลกไปเลยครับ ก็วันนี้ก็ได้ Hawk มาใช้งานอีกหนึ่ง หุ่นยนต์อีกหนึ่งตัว โอเค อันนี้ปิดไปก่อน ก็ เดี๋ยวเปลี่ยน เอาเปลี่ยนตัวนี้แล้วกัน ปืน ปืนจะใช้อะไรดีนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก็เอา Hawk ผลิตเสร็จแล้วไปอยู่ไหนวะ ไปอยู่ไหนอะ Hawk ตัวสุดท้ายเลย โอเคครับ ก็เอา Hawk ติดตั้งเข้ามา แล้วพลขับผมมี พลขับ Hawk สองตัวนะครับ ก็ใส่ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วปืนก็ เดี๋ยวผมค่อยไปหาปืน Hawk มาใส่ติดตั้งทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเอาปืนตัวนี้ ติดตั้งเล่นไปก่อนครับสำหรับครั้งแรก เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนผมจะมีปืนอันนี้สองกระบอกหรือเปล่า หรือว่ามีกระบอกเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับว่าผมไปติดตั้ง ไว้ที่หุ่นตัวไหนหรือเปล่า สงสัยจะมีกระบอกเดียวแล้วมั้งเนี่ย งั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ระยะหกร้อย เดี๋ยวเอาปืนตัวนี้ไปติดตั้งแล้วกันนะครับ สำหรับการเล่น Hawk ครั้งแรก แล้วเดี๋ยวผมค่อยผลิต อาวุธให้เขาใหม่ ส่วนปืน ปืนเบา ปืนเบาจะเอาอะไรดีล่ะเนี่ย เอาอันนี้แล้วกัน ติดติดตั้งไปก่อนครับ เอาไว้ใช้งานการเล่นครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง Hawk เลเวลหนึ่ง เข้ามาในเกมครับ เดี๋ยวผมจะเอาเขาลงเป็นตัวที่สองก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวตัวแรกเอาตัวนี้มาวิ่งก่อน เดี๋ยว Hawk เดี๋ยวผมค่อยเอามาลงอีกตัวที่สองแล้วกันนะครับ อืม เขาเคลื่อนที่เร็วนะ มายึด มายึดข้างในได้แล้ว อืม ดีนะวิ่งหลบอยู่ ลบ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  อืม อืม ยิงซ้ายโค้งมาเหรอ ตอนนี้โดนยึดไปอีกหนึ่ง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โดนล็อกขา โดนล็อกขา บึ้มแล้ว บึ้มแล้วเรา บึ้มแล้ว โอเค ก็เอา Hawk ลงไปเลย ตัวที่สอง เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไง เดินช้าหน่อยนะเนี่ย กระตึก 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 skill เขาจะอยู่ในระยะ ห้าร้อย เข้าไปยึดเลยไป เดินช้าเหมือนกันนะ Hawk เรา ตอนนี้ไททันเข้ามาแล้ว ตัวแตก ตัวแตกไปครับ เราก็ต้องเอาไททันลง ก็ เลเวลหนึ่ง เขาก็จะเดินช้าหน่อย Hawk แล้วก็ ค่าพลังชีวิต ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เราต้องมาทำ damage กับ อาเธอร์หน่อย คอยอย่าให้เขามายึดเสานี้ได้ เขากำลังจะยึดเสานี้ได้แล้ว ระเบิดไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราล็อก ล็อกไว้อยู่หุ่นที่เสาตัวนี้แหละ แต่ก่อนไม่เป็นไรเราก็ไปต่อ แมงมุมเราไป ถึงเสากลางทันหรือเปล่า ตอนนี้ไททันเขาก็ อุ้ยเพื่อนแตกหมดไม่ได้นะ เพื่อนแตกหมดนี่ถึงกับตายนะ ตอนนี้เหลือสาม เพื่อนมีไททันมาลงไหมเนี่ย ถ้าไม่มีไททันลงนี่แพ้นะเนี่ย เอาละ เรายังมีโลกิเรา เพราะตอนนี้ตัวเราเสียเปรียบมาก เราเหลือสามต่อหก ถ้าเรายึดได้อีกหนึ่งเสาเราก็น่าจะ ชนะได้ แต่ถ้าเกิด เขามายึดได้อีกหนึ่งเสาเราก็เรียบร้อย เกมนี้ Hawk เล่น Hawk ครั้งแรก ถ้าชนะได้จะดีมากนะ นี่ ไม่ทันซะแล้วละมั้ง เพื่อนยันไว้ได้ไหมเนี่ย เอาละ เอาละ ตอนนี้เหลืออยู่สอง อืม เหลืออยู่สามจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเขาก็ยึดได้ห้าเสา เฮ้ยตอนแรกนี่ถือว่าได้เปรียบอยู่นะ แต่ว่าตัวฝั่งเราหมดก่อน ก็ไม่น่ารอดครับ ถ้าเพื่อนประคองไว้สองเสาได้ก็จะชนะ อ้าว ชนะเฉยเลย แสดงว่าเวลาหมดก่อนใช่ไหม โอเคครับ เกมนี้ก็เกือบจะแพ้แล้ว อีกนิดเดียว ก็ทีนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยๆหาเงินผลิตปืนติดตั้งให้กับ Hawk แล้วก็ค่อยอัปเดต Hawk ให้มีเลเวลสูงขึ้น โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ